抜けてくる。
We've been living in sin so long, all the feels are gone.
ボー ルはさあ オシ メヘン、
Fella stopped me on the street last night,
スペースを狙った。
said everything's alright.
これはチャンス、シュート。
Roller coaster,
さあバチュアイ、
make it through the day alright.
シ ュート。
いやー、とか 一 歩入れたという 感じですよね。
It seems your meal ticket is gone,
攻めの形 はできているんで、し っかりコースを作ってからです。
but life goes on.
シ ュート。
I could never imagine something better.
おー、いいオーバーラップですよ。
Yeah, right.
シュート。
Now you're kicking on high heat in the middle of the street.
さあシュート。
Roller coaster, take me to a better time.
さあチャンス、ガラタサライ。
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาดูนักเตะ Show Time ที่เป็นลีกเฉพาะกันบ้างนะครับ ผมขอนำเสนอ Victor Osimhen หรือว่าปูนซีเมนนะครับผมกับร่าง Show Time ของกาลาตาสรายนะครับผมที่มีค่าพลังสูงสุดรวม boost แบบ boost max เต็มที่แล้วเนี่ยไปสูงสุดอยู่ที่ 107 เลยครับทุกคนโอ้โหเป็นค่าพลังที่ overall สูงมากๆเลยนะครับ แต่มันก็มี booster เป็น booster สีส้มนะครับมีการทำงานแบบมีเงื่อนไขเดี๋ยวผมจะค่อยๆ อธิบายไปแล้วกันนะครับผมร่างนี้ก็ยังเป็นโมเดลเท่ๆนะใส่แว่นเท่ๆ ถึงแม้ว่าแพ็ค Show Time 2 แพ็คนี้นะครับแพ็คลีกบราซิลกับลีกตุรกีเนี่ยจะมีนักเตะในตู้แค่ 100 ตัวนะครับแล้วก็มี Show Time ถึง 4 ตัว มี skill พิเศษถึง 3 ตัวนะครับแต่ก็ยังว่าแหละครับ ข้อที่ 1 คือ booster สีส้มต้องจัดทีมแบบ full league นะครับผมข้อที่ 2 คืออาจจะต้องเป็นคนที่สะสมสาย full team จริงๆนะครับผมถึงจะลงทุนเปิดตามล่านี่ ล้างตู้ใครปิดไฟครับพี่ ในปีนั้นไม่ใช่ปีนั้นสิ ปีปัจจุบันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ Epic นะครับ เป็นผลงานปีปัจจุบันเลยอายุ 26 ปีสูง 186 นะครับ เท้าหลักคือเท้าขวานะครับผมก็นักเตะทีมชาติไนจีเรียนะครับ สไตล์ก็ยังเป็น goal poacher แต่จริงๆ สามารถเพิ่มตำแหน่งริมเส้นได้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาหน้าต่ำก็สามารถเพิ่มได้ booster สีส้มเนี่ยเป็น booster total package นะครับ ก็ข้อดีคือจะบวก boost stat ทุกอย่างเลยนะบวก 3 ทุกอย่างเลยนะครับ เพียงแต่ว่าจะต้องจัดทีมจากลีกตุรกี 20 ตัวขึ้นไปถึงจะบวก booster 3 point นะครับ แต่ถ้าน้อยกว่านั้นนะครับผม ถ้าน้อยกว่า 13 ตัวบวกแค่ 1 นะ ถ้า 14-19 ตัวก็บวกแค่ 2 เดี๋ยวผมจะจับลงทีมให้ดูนะว่ามันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ และแน่นอนครับ skill พิเศษก็มีด้วยนะครับ Phenomenal Finishing นะครับสำหรับ Osimhen ร่างนี้นะครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ID Full Team กาลาตาสลายสวยๆ จากคุณฉัตรมงคลด้วยนะครับ นี่ว่าจะเก็บได้ขนาดนี้นี่คือไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผม <laughs> แล้วเป็นการ์ดพิเศษหมดเลยเป็นการ์ดไฮไลท์การ์ด Show Time นะครับ จริงๆมีตัวสำรองด้วย ค่าพลังนะครับ เดี๋ยวกด auto ให้ดูก่อนนะครับ เนื่องจากเงื่อนไข booster Total Package booster สีส้มนะครับ ก็อย่างที่บอกไป นะครับถ้าจะไป 106 107 ได้เนี่ยอาจจะต้องทำเป็น full team 20 ตัวขึ้นไปนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นนักเตะกาลาตาซารายก็ได้นะครับนักเตะทีมใดก็ได้จากลีกตุรกีนะ 20 ตัวขึ้นไปนะครับก็จะได้ 106 นะครับสำหรับโค้ช2 boost ทั่วๆไปนะครับผมอันนี้คือใส่ booster เม็ดที่ 2 แล้วด้วยนะครับแต่โค้ชซิโมเน่อินซากี้นะครับไม่ใช่กระการ์ดนี้นะต้องเป็นซิโมเน่อินซากี้2 boost เนี่ยถ้าใครมีนะจะสามารถไป 107 ได้ถ้าไม่มีนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ 106 แบบนี้นะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะอัพ auto หรือว่าจะปรับค่าพลังไส้ในเอาให้ดูค่าพลังแบบ auto ก่อนแล้วกัน อันนี้คือแบบ 106 นะครับ auto นะ แล้วใส่ Striker Instinct ด้วยนะครับผมเกมรุกเนี่ย 97 นะครับ ball control dribbling tight possession นะครับ83 82 80 จบสกอร์ 92 ลูกโหม่ง heading 85 นะครับ ยิงลูกฟรีคิกลูกโค้งเท่ากัน 81 81 นะครับผมคุณจะสังเกตเห็นว่าค่าพลังขวามือเนี่ยก็จะมีจุดเขียวๆอยู่ทุกอย่างเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าบวก boost ทุก stat เลยนะครับ บวกไป stat ละ 3 อย่างทุกอย่างเลยนะครับผม speed 94 speed ต้น 96 นะครับ เตะแรง kicking power 89 อันนี้หน้าดัน 90 สีฟ้านะ ความสามารถของ Osimhen ค่อนข้างเป็นนักเตะที่ครบเครื่องแล้วก็สายสมดุลนะครับผมมีความแข็งแกร่งด้วยนะ เออ นี่ 89 ยังไม่ได้ปรับนะครับผมหน้าปรับเป็น 90 สีฟ้าด้วยนะครับ balance ทรงตัว 83 นะครับ แล้วก็มีความอึดด้วยนะ ความอึด stamina 92 อันนี้เป็นค่าพลัง stat ที่เรายังไม่ได้ปรับอะไรเลย auto นะครับสำหรับโค้ช boost 2 boost ทั่วๆไปก็จะอยู่ที่ 96 แต่ว่าอันนี้ใส่ Striker Instinct ไปแล้วด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้เราปรับนิดนึงฮะ เราจะเพิ่มเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับให้ขึ้นสีฟ้านะจะได้หนาขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงเตะแรงด้วยนะครับผมอาจจะต้องไปลดที่dribbling ลงแต้มหนึ่งนะฮะ Dexterity นะครับก็ลดลงแต้มหนึ่งเพื่อให้แต้มมันลงตัวนะครับ แล้วก็ GK1 เนี่ยมันมีเศษอยู่แต้มหนึ่งเอาออกไปนะครับ เราจะได้ point ขึ้นมา 5 point นะครับผม 5 point นี้นะเอาไปใส่ที่ lower body strength นะครับจาก 8 เป็น 9 นะครับ แล้วก็ aerial strength จากเดิม 4 นะเพิ่มไปเป็น 5 ผมจะเอาแบบนี้นะครับ 903 11 95 903 11 95 นะครับ เราจะเพิ่มสเกลค่าพลังบางอย่างให้ขยับขึ้น 90 สีฟ้านะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะ ถ้าไม่ใช่โค้ชซิโมเนอินซากิ2 boost เนี่ยก็จะอยู่ที่ 106 เท่ากันนะครับ ดูค่าพลังข้างในหลังปรับแบบนี้นะครับผมเกมรุก 96 ball control dribbling tight possession เนี่ยเราจะเสีย tight possession ลงไปแต้มหนึ่งนะฮะ shooting เนี่ยเราไม่ได้ปรับอะไรนะครับผมก็มีค่าจบสกอร์อยู่ที่ 92 นะครับ ลูกโหม่ง 86 นะครับ ลูกฟรีคิกลูกโค้งจาก shooting เนี่ยก็ยังอยู่เท่าเดิม 81 81 นะครับ สิ่งที่เราปรับเพิ่มก็คือ lower body strength ใช่ไหมเพิ่ม speed ขึ้นมาเป็น 95 นะครับ แล้วก็เพิ่มเตะแรงนะครับ ขึ้นขยับเป็นสีฟ้า 91 เลยนะครับ จากเดิมสีเขียวนะ แล้วก็ speed ต้นนะครับ ลดลงนิดนึงนะ 95 นะครับผม jump เราเพิ่มขึ้นมาเป็นสีฟ้านะครับผม 92 แล้วแถมได้ความแข็งแกร่งขึ้นสีฟ้าด้วยนะครับ 91 นะครับ balance ทรงตัว 82 และความอึด stamina 93 ก็เรียกได้ว่าปรับแบบนี้เนี่ยสามารถขยับสเกลค่าพลังเนี่ยเป็นสีฟ้าได้ 2-3 อย่างเพิ่มขึ้นเลยนะครับผม overall จะอยู่ที่ 106 นะครับผมอ่ะส่วน ถ้าเกิดไม่ได้ใช้นักเตะจากลีกตุรกีนะ เดี๋ยวจะจับลงทีมให้ดูนะครับผมเมื่อกี้106ใช่ป่ะ อันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปเล่นร่วมกับทีมอื่นๆนะที่ไม่ใช่นักเตะจากลีกตุรกีนะ booster มันก็จะทำงานแค่บวก1นะ overall มันจะอยู่ที่ 103 แบบนี้นะครับผม103 แล้วไส้ในแน่นอนไส้ในมันก็จะลดลงไปด้วยนะครับผมค่าพลังบางอย่างลดลงไปแบบเปลี่ยนสีสเกลไปเลยนะครับผมเรื่องของการครองบอลจบสกอร์เหลือ 90 เท่านั้นเองลูกโค้งลูกฟรีคิกเหลือ 79 เท่านั้นเองนะสีส้มเนี่ยเปลี่ยนสีไปเลยนะครับผม speed <laughs> ต้น 93 93 ลดลงเตะแรงก็ลดลงนะหายจากสีฟ้าไปเลยนะ 93 จัม90 นะครับความแข็งแกร่งก็ลดลงจากสีฟ้าไปเลยนะครับ 89 ก็จะส่งผลที่ booster โดยรวมนะครับจะบวกแค่ 1 ค่าพลังทั้งหมดมันก็จะลดลงนะครับแต่อย่าลืมว่าที่ทำให้ดูทั้งหมดนี้นะครับผมใส่ booster เม็ดที่ 2 แล้วนะครับก็คือ booster สำหรับกองหน้าโดยเฉพาะเลยนะ Striker Instinct นั่นเองนะครับผม ส่วนสกิลนะครับผมก็มีสกิลเต็ม max 10 สกิลมานะครับมีสกิลมง heading นะครับมีสกิลยิงปั่น long range curler ด้วยนะครับยิงชิปก็มี chip shot control long range shooting acrobatic finishing นะครับ first time shot ยิงจังหวะเดียว phenomenal finishing นะครับก็มีนะครับสกิล pass ก็มีด้วยอย่างนะครับอย่างเช่น one touch pass ก็มีอยู่แล้วมีสกิล track back นะครับผมไล่บอลตื้อบอลกลับด้วยแล้วก็ Aerial Superiority สกิลเพิ่มโอกาสในการเอาชนะลูกกลางอากาศด้วยนะครับทีนี้สกิลที่จะใส่เพิ่มเติมนะครับผมถ้าจะเพิ่มความคล่องแน่นอนฮะ double touch นะครับสกิลมหาชน sole control ใส่เข้าไปนะครับผม full passing จะใส่เพิ่มก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืม fighting spirit ถ้าเป็นตัวจริง super sub ถ้าเป็นตัวสำรองนะครับในเวอร์ชันนาโปลีนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองหน้าระดับต้นเหมือนกันนะครับบางร่างเนี่ยตอนที่ยังไม่มีพวก Epic Big Time ค่าพลังสูงสูงเวอร์วังอลังการ
ザハからオシメヘン。スルーパスを狙う。抜けてくる。ボールは
104 105 106 107 108 เนี่ย
ハート・オブ・ミドルスでしたね。
โอซิมเฮนก็เป็นนักเตะระดับท็อปเหมือนกันที่เวลาเปิดโหวตนักเตะ
さあザハ。
CF เนี่ยครับผม
ザハ。どうだこのシュート。
ก็ได้รับความนิยมมากเพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับสายสมดุลจะเร็วก็ไม่ได้เร็วจี๊ดนะครับเท่าพวกเอ็มบัปเป้ลูมินิเก้หรอกนะครับแต่เขามีความครบเครื่องในการเล่นได้ทั้งลูกกลางอากาศลูกเลียดนะครับจังหวะเข้าฮอตกองหน้าที่ค่อนข้างคมเลยทีเดียวนะครับในจังหวะการจบสกอร์ในทุกรูปแบบนะครับผมย้อนกลับมาดูที่ทีมเนี่ยนอกจากตัวจริงแล้วนะครับผม
さあこぼれた。危ない。さあ間が上げる。します。ステプルタからのスルーパスカットされます。さあバチュアイ。シュート。ガラタサライ。
full team กาลาตาสรายก็ยังมีการ์ดตัวสำรองด้วยนะที่เป็นการ์ดพิเศษทั้งการ์ดเขียวการ์ดไฮไลท์อู้หู น้อยคนนะที่จะทำได้ขนาดนี้นะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆนะครับที่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมก็จะเล่นแผนนี้เลยนะผมไม่ได้ปรับแผนนะจริงๆบางคนอาจจะเอาไปเล่นเป็น CF คนเดียวก็ได้ถ้าไม่ได้เน้นว่าต้องเป็น
しましょう。
full team นะครับหรือจะไปเล่นเป็นหน้าคู่ได้ไหมถ้าไปเล่นเป็นหน้าคู่แนะนำว่าอย่าลืมใส่
右にエンドを取るのはガラタサライ。反対側、左のエンドからがコノラド・ スプリングス。
double touch นะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ใส่ double touch นะเล่นให้ดูแบบ
対応します。
pure ๆแบบสกิลตั้งต้นเลยนะครับเพราะว่าไอเทมเพิ่มสกิลหมดนะครับ
スペースに出す。こぼれた。おっと、
ถ้าใส่ double touch จังหวะทำชิ่งแน่นอนนะฮะมันก็จะเป็นจังหวะมหาชน
さらにいった。セカンド拾えるか。
double touch ซัดไกล double touch ซัดยิงอะไรอย่างงี้นะครับมันก็จะค่อนข้างเล่นง่ายนะครับอันนี้เราดูแบบ pure ๆแล้วก็จังหวะการเข้าทำก็จะเป็นการผสมผสานกันเพราะว่าเป็นแผนที่มีปีกด้วยนะครับผมจะได้เห็นการเข้าทำที่หลากหลายนะครับพอเป็นการเล่นแบบการเข้าทำที่หลากหลายไม่ใช่แค่เน้นแค่เรื่องของการทำชิ่ง
今度はどうだ。来た。先制ガラタサライ。いやー、よく詰めています。ガブリエウ・サラ。
นั่นคือสไตล์ที่เหมาะสมสำหรับโอซิมเฮนเลยนะครับเพราะว่าโอซิมเฮนเนี่ยจะเป็นกองหน้าที่จะเร็วก็ไม่ได้เร็วจ๋า
さあオシメヘン。上か。こちらの位置にあるでしょう。
นะจะเป็นกองหน้าที่คล่องก็ไม่ได้คล่องจ๋านะครับจะเป็นกองหน้าที่หม่งดีมันก็ไม่ได้ดีจ๋าจะเป็นกองหน้าที่แข็งมันก็ไม่ได้แข็งจ๋าแต่ที่สิ่งทุกอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นจุดอ่อนเขาเลยนะครับเป็นกองหน้าที่มีความเร็วในระดับหนึ่งนะครับผมความคล่องในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งเมื่อกี้ตอนต้นเนี่ยเราอัพไปเพิ่มสีฟ้าด้วยนะครับอันนี้คือผมเล่นเป็น 106 นะไม่ได้เล่น 103 นะเล่น full team นะครับค่าพลังมันก็เลยเต็ม max นิดหนึ่งนะ106นะครับเสียดายไม่มีอินซากี้ไม่งั้นจะเป็น 107เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเล่นโอซิมเฮนเนี่ยมันจะไม่ได้เน้นแบบทำชิ่ง one two แบบเล่นหน้าคู่อะไรเงี้ยผมว่าโอซิมเฮนเนี่ยก็จะเด่นเรื่องของการเข้าฮอตแล้วก็การจบสกอร์ความคมเป็นจุดเด่นหลักของโอซิมเฮนเลยนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเกิดใครเบื่อแผนที่ต้องทำชิ่งอย่างเดียวทำชิ่ง one two แล้วไปต่อ double touch ซัดไกลยิงอะไรเงี้ยนะถ้าใครเบื่อแบบนั้นเนี่ยกองหน้าอย่างโอซิมเฮนอาจจะเหมาะสำหรับคุณก็ได้เพราะว่าเราเน้นเรื่องของการเข้าฮอตแล้วก็การจบสกอร์บอลอาจจะออกไปด้านข้างก่อนนะเนี่ยถ่ายออกไปด้านข้างให้ปีกนะครับวิ่งไปแบบนี้แล้วก็ให้โอซิมเฮนเนี่ยรอเป็นตัวเข้าฮอตนะครับคือถ้าเกิดว่าเราแทงตรงๆไม่ได้นะครับเราเปิดเลือดไม่ได้เราให้เขาเนี่ยขึ้นไปหม่งก็ได้นะครับผมเราจะเปิดหม่งก็ได้นะมี skill Aerial Superiority อยู่แล้วด้วยนะครับผมจังหวะการพลิกในกรอบเขตโทษจะเล่นเป็นกึ่งสไตล์ Fox in the Box นะรอจังหวะหาช่องนะครับวิ่งฉีกหาช่องให้เขาบังก็ได้นะครับบังบอลก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ใช่เป็นกองหน้าที่บางจนเกินไปด้วยนะครับสามารถที่จะบังบอลได้ใช้ความเร็วก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เร็วแบบเปรี้ยงป้างนะคือพูดง่ายๆเป็นกองหน้าสายสมดุลแต่เด่นที่สุดก็คือเรื่องของการหาจังหวะการจบสกอร์แล้วก็ความคมนั่นเองนะครับผมที่สำคัญโมเดลเท่ๆแบบนี้นะ รอโลโก้แมนยูป่ะ <laughs> จะย้ายมาไหม <laughs> ข่าวกับแมนยูอีกแล้วเหรอ ถ้ามาก็ดีฮะแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นเด็กผีแล้วไปเล่น full team แมนยูค่าพลังจะตกอยู่ที่ 102 103 เด้อบอกไว้ก่อนนะครับไม่ถึง 106 107 แบบนี้นะครับผมจะต้อง full team จากลีกตุรกีนะครับผมบางคนที่ไม่เคยเล่นจริงๆจังๆบางคนอาจจะดูแค่ค่าพลังอย่างเดียวนะครับผมอาจจะมองว่าโอซิมเฮนคือเป็นกองหน้าสายความเร็วหรือเปล่ารอแทงทะลุช่องแบบนี้นะครับแล้วก็วิ่งแข่งวิ่งแข่งนะครับผมไปข้างหน้าเพื่อหาจังหวะการจบสกอร์จริงๆไม่ใช่นะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับผมเป็นกองหน้าสายสมดุลนะครับคือสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายสไตล์ใช้จังหวะบังก็ได้ไม่ได้บางจนเกินไปแถมออกจะหนาซะด้วยนะครับผมหรือว่าจะเข้าจากด้านข้างแบบนี้นะครับผมเอาถ่ายบอลไปปีกให้ปีกเข้าทำตัดเข้ามาแล้วเข้าฮอตผมว่าเป็นจังหวะที่โอซิมเฮนจะเก่งด้านนี้นะครับแต่เหตุผลหลักก็คือว่าเราอยากจะเล่นให้มันหลากหลายนะครับผมโดย เนื่องจากอาจจะยังไม่ได้ใส่ double touch ด้วยนะครับผมจังหวะนอกกรอบเขตโทษเนี่ยก็อาจจะหาจังหวะในการยิงไกลยิงยากนิดนึงนะครับบางทีมันมีจังหวะที่ delay หรือ cooldown นิดนึงนะคุกคิกคุกคิกอะไรเนี่ยบอลอาจจะปิ้นได้มันอาจจะดูไม่ได้สวยงามอะไรนะครับซัดด้วยขวาลูกนี้แต่จริงๆแล้วเล่นไปเรื่อยๆถ้าเน้นที่ผลลัพธ์เน้นที่ผลลัพธ์ไม่ได้เน้นความสวยงามอะไรมากเนี่ยโอซิมเฮนเป็นตัวที่ ไว้วางใจได้นะครับในการจบสกอร์ในระดับหนึ่ง แต่ว่านี่คือการเล่นใน Overall 106 107 นะครับกับ Full Team Galatasaray บวก boost เต็มที่ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดใครได้ไปหรือใครลงทุนเปิดเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่ทำ full team Galatasaray หรือ full team ลีกตุรกีหรือว่า full team นอกสายตานะครับเพราะว่าแพ็คลีกตุรกีเนี่ยจะต้องใช้ทองเปิดนะไม่ได้เปิดฟรีเหมือนกับลีกบราซิล ดังนั้นนะครับใครที่มี Osimhen เนี่ยจะต้องตั้งใจเปิดจริงๆนะครับคงไม่มีใครเปิดฟรีได้เพราะว่ามันไม่ได้เปิดฟรี เหมือนลีกบราซิล ถ้าเป็นการรีวิวลีกบราซิลเนี่ยบางคนว่าพี่รีวิวตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อยผมเปิดฟรีได้ผมเปิดฟรีได้อันนั้นอ่ะอาจจะได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจเพราะเปิดฟรีได้ แต่ถ้าเป็น Osimhen ถ้าเกิดใครมีร่างนี้เนี่ยตั้งใจแน่นอนนะครับ chip and run run and chip ทำชิ่งแล้วก็เปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ทำประตูด้วยนะครับผมแต่ในจังหวะสวนกลับนะครับถ้าเกิดใครมองว่าต้องการกองหน้าเร็วๆจีๆในการสวนกลับวิ่งแข่งกองหลังแบบทิ้งทุ่งเลยนะครับผม Osimhen อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับเนี่ยไปได้ไม่ไกลนะครับ <laughs> จังหวะการจ้ำขามันไม่ได้ speed 100นะมันไม่ได้ speed 99 speed ต้น 99 ไปปลายอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับผมมันก็พอตัวประมาณนึงนะฮะแต่ไม่ได้สูงจนเกินไปและก็ไม่ได้เป็นจุดด้อยด้วยกองหน้าบางคนเนี่ย speed สูงก็จริงนะครับแต่อาจจะมีความบางต้องวิ่งให้พ้นจริงๆแต่ Osimhen เนี่ยครับผมสามารถใช้ความหนานิดนึงนะที่มีอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะบังบอลค่อยๆประคับประคองได้นะครับผมโดยเฉพาะจังหวะที่มันอาจจะไม่ได้มีความลื่นไหลในการเล่นมีหน่วงมี lag อะไรบ้างเนี่ยครับผมว่าความที่ไม่ได้บางของเขาเนี่ยก็จะมีประโยชน์ได้เช่นกันนะครับผมซัดเข้าให้อ้าวล้ำหน้า นี่คือ Osimhen Show Time ครับ สามารถทำตันไปสูงสุดได้อยู่ที่ 107 นะครับ ถ้ามีโค้ดอินซากิ2 boost นะครับผม อย่างไรก็ตามครับผมคนที่อยากได้จริงๆ ก็จะเป็นคนเฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับ 1ทำสาย full team เพราะว่ามีเงื่อนไขในเรื่องของ booster สีส้มด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะวัดดวงสักจุ่ม 2 จุ่มอะไรเงี้ยนะครับผมเผื่อฟลุกได้อะไรเงี้ยก็เอามาลองเล่นได้กับทีมนักเตะทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็นสาย full ลีกตุรกีนะครับก็สามารถเล่นได้แต่ค่าพลังก็จะอยู่ที่ประมาณ 103 แล้วก็ปรับค่าพลังไส้ในเล็กน้อยให้มันเข้ากันนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณคุณฉัตรมงคลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
ガブリエル・ サラ、オシムヘン、
I strive just to say I'm alright.
ヤコブス、スペースを狙う、スペースへ、
And for the first time in a long time, I'm alright.
シュート。ザハ、マッチアップのシーン。このボールはザハ、
お、これいいでしょ。
裏のスペースを狙う、上げてきた、頭できた。
As they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.